เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับเปิดไอเทมจากการแลกเชลนะครับที่เพิ่งเข้าในวันนี้เลยนะครับก็จะได้ไอเทมมานะครับที่น่าสนใจเลยนะครับก็จะเป็นการ์ดนี่แหละครับนักเตะปีพิเศษนะครับ best 50บวก5ถึงบวก8เลยนะครับซึ่งขั้นต่ำก็คือบวก5แน่นอนนะฮะก็เป็นปีพิเศษก็เป็นแบบ พวกปีแพงๆหน่อยนะครับ 10 WC 14 WC อะไรพวกนี้แหละครับก็ถือว่าน่าจะ ได้อยู่นะได้บวก5มาก็น่าจะแพงอยู่เหมือนกันครับ2ใบด้วยกันนะครับแลกเชล2รอบก็100บาทนะครับครั้งละ50บาท ก็ไปแลกกันได้นะฮะก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนอกนั้นก็เป็นพวกคูปองพวกตัวจำลองลีกอันนี้ก็ ว่ากันแล้วกันนะฮะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ครับเอาเป็นการ์ดเพียวๆแล้วกัน2ใบลุยเลยแล้วกันครับคลิปสั้นๆจัดไป ใบแรก ปาบโอ้ บวก5เลยนะ ยังถูก5 ล้าน 9เท่านั้นเองครับโอ้โหนึกว่าจะเป็นแบบ20ล้านขึ้นอะไรอย่างนี้นะ โอ้ยเซ็งเลยขอบวก8ดิบวก8มาสักตัวหนึ่งนะฮะบวก8จัดไป ปาบเขาให้บวก7ปีเก้ว้าวบวก7นะฮะปีเก้อย่างนี้ต้องขึ้นบวก8ใช่ไหม ได้บวก8เลยแล้วกัน <laughs> มาปีเก้นะฮะบวก8 7บวก3นะครับก็เปิดได้บวก7นะฮะ มันจะไปอยู่ได้ยังไงนะฮะ เปิดได้บวก7มันต้องขึ้นบวก8อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วนะฮะโอเคปีเก้ อย่าทำให้เราผิดหวังโอเคชนสักครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเลยแล้วกัน บวก8ปีเก้เปิดไม่ได้ก็ขอตีบวกติดแล้วกัน ปีเก้ปีเก้ โอ้ยไม่รอด <laughs> ปีเก้ โอ้ได้บวก1คืนซะด้วยนะฮะได้อีกรอบไหมไม่ได้แล้วนะฮะโอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับการแลกเชลในครั้งนี้นะครับก็ถือว่า คาดหวังไว้สูงนะฮะเห็นเป็นการ์ดบวก5ถึงบวก8นะครับนึกว่าจะแบบ50ล้านขึ้น20ล้านขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ที่ออกมามันไม่ใช่เลยนะครับ โอเคนะฮะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ละกันนะครับแต่สำหรับครั้งหน้านะครับใครอยากเห็น World Best บวก5นะครับเป็น Iniesta บวก5 1,809 ล้านนะครับ ชวนกดไลค์ไว้เลยนะครับ แล้วก็อยากดูก็ต้องกด Subscribe ไว้ได้ดูแน่นอนครับ Iniesta ช่วยกันถล่มไลค์มาหน่อยแล้วกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ แลกเชลแล้วเปิดได้ตัวอะไรแจ๋วๆได้บวก8อย่างนี้ก็คอมเมนต์มา อวดกันหน่อยได้นะฮะ โอเคลาไปก่อนครับบ๊ายบาย